ตัดเดิมเนี่ยห้องผ่าตัดที่ทางญี่ปุ่น
อืม
ให้เรามาตั้งแต่นั้นแล้วนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าช่วงหลังเนี่ยเรามีแพทย์มาก
เออ
เช่นแพทย์ผ่าตัดหัวใจเมื่อก่อนไม่มีนะครับตอนนี้ก็มี2คนเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็มีแพทย์ผ่าตัดต่างๆเพิ่มขึ้นเพราะนั้นห้องผ่าตัดไม่เพียงพอเราจะเลยจำเป็นต้องมีห้องผ่าตัดที่เดิมมีอยู่15ห้องบวกกับห้องผ่าตัดที่ได้ใหม่อีกประมาณ25 10ห้องนี้ก็รวมกันเป็น40ห้องเพื่อ
25
ในแง่ นะครับ
แต่ว่า25ห้อง
มีใหม่เนี่ย มี ประมาณ 4 ห้อง ได้มาจาก เนี่ยไม่ว่าจะเป็น แล้วก็การไฟฟ้า ได้อีกประมาณ 3-4 ห้องเพราะฉะนั้น 5เนี่ยน่าจะเปิดบริการได้
ได้งบประมาณ63 64แล้ว4ห้อง ได้65 66 4ห้อง
5ไม่ได้
65ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
5นี่โดนตัดไปเยี่ยงเลยฮะ อันนี้ต้องเรียนท่านสสครับตอน65นี่โดน
เดี๋ยวผมเอาจะเอาเครื่องเข้าสภาเลย
โอ้ย
เดี๋ยวไม่นี่ก็บอกเนี่ยว่า25ห้องตึกใหม่เนี่ยตึกเนี้ยก็จะบอกพลเอกประยุทธ์ให้แล้วพลเอกประยุทธ์ต้องให้ต่อ ต้องให้เครื่องแม็กรอบหมอมีแล้ว มีแล้ว ซอฟต์แวร์ใช่ไหมพูดง่ายๆล้านต่อห้อง
ไม่
แต่ของวันเลยละกับทีมามันมาเป็นแม็กมาเลย
แต่ก็เรียนท่านสสจริงๆเนี่ยรัฐบาลก็พยายามอย่างที่บอกพยายามจัดการให้เราต้องเรียนนิดนึงนะครับว่าไม่ใช่ว่าทางรัฐบาลไม่ให้เลยแต่เนื่องจากว่าทิศทางที่เราค่อยๆให้มันก็ต้องแบ่ง
เข้าใจ มันทยอยมา
ทยอยมาตอนนี้เราก็ใช้วิธีทยอยแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องเรียนท่านสสว่าถ้าเกิดถามว่าขาดไหมเราก็ยัง เรียนว่าเราได้รับอยู่
ครับ
ค่อยๆทยอยเปิดแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดให้เต็มแม็กก็ต้องใช้เวลาอีกครับ
เต็มแม็กนี่ โอ้ ที่มากว่า
ประมาณอีกประมาณสัก 2-3 ปีนะครับเพราะถ้าเกิดได้สักปีละประมาณสัก3ห้องเนี่ยก็จะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ประมาณสักอย่างที่เรียนนะครับก็ได้ ประมาณสัก ประมาณ12ห้องแต่ถ้าเกิดในกรณีอีก12ห้องที่เหลือถ้าเกิดตีเข้ามาก็ ประมาณสัก3ปีนะครับค่อยๆต่อประมาณแผ่นดินไปนะครับซึ่งต้องเรียนว่าเราได้รับงบประมาณทั้งในส่วนของพระราชงบประมาณแผ่นดินก็ได้รับงบประมาณบริจาคอย่างที่โรงเรียนได้จากวัดเจดีย์ท่านแว่นก็ท่านก็เมตตาให้มานะครับทาง
ไข่หนึ่งห้องนะ
ไอ้ไข่ สองห้องครับสองห้อง แล้วก็ของการไฟฟ้า
PDA เนี่ยนะหนึ่งห้อง
เสียก็ได้ประมาณสัก2ห้อง
สองห้อง
ได้ประมาณ2ห้องครับ ครับแล้วก็มีงบประมาณแผ่นดินที่ได้มา4ห้อง ก็
ของปีนี้นี่ท่าน โครงการสนับสนุนเรื่องของไอที ไม่ได้ในเรื่องของ
เราได้ ICU มาประมาณสัก นะครับ2 ยูนิตใหญ่นี่ก็ประมาณเกือบ30 ล้าน คือ